เพราะนางบ่ค่อยได้ลองเลยรับนางก็เลยแบบปึก
เสียงใสอยู่
เออ
ใสหมองมวล
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปลูกสาวไปพัก
หนูไปพักผ่อนก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวแต่งตัวพ่อกัน
อาริกาโตเพิ่นนี่
ญี่ปุ่น
ทักทายเพิ่น
เกือบดาวเทียม
มันเกือบเคียบคือกันสมมุติเอาอาริกาโตโกเซมัส
เออเอาสิ
อาริกาโต
เขาส่วนเขากินตำบัก
อันนี้กาโต
ไม่คือว่าดัง
อันนี้กระสวดอยู่
ดังไป
ดังไป
ที่กูตดดังแล้ว
มา อีหามันคือกะหรี่เก้าจะสู
โกโกวาโกวากินบักวาปวดขี้สันดอกวา
ไม่ยัง
โกโกวาโกโกวากินบักวาปวดขี้สันดอกวา โกโกวาโกโกวา
ตลก
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับ
พี่โนกีก็มีแล้ว
เออ
โกโกวากับมา
เออโกโกวากลับมา
เมื่อนี่ตัดสุดไหมเพื่ออะไรเอ็นไหวโดยกระเพาะ
ตัดสุดไหม
ตัดสุดไหมแม่จะเคยเห็นสุดนี่ข่อยใส่จักเทียบอ
เห็น
ก็บ่แอบบ่บังใส่เฮาแน่เนาะ
สุดไหม
สิ
เพราะว่าสุดไหมพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทีย
แต่บอกบูดจักรพันธ์อีพี่แรก
นั่นขีดตัวได้ดิ
ใส่ไหมก็คือไหมเนาะหัวหน้าเนาะ
เป็นอย่างคือเป็นคนขีดตัวแบบนี้เอา
เนาะไอ้เนาะ
อีหากางเกงในมึงแล้ว
ฮะ
เก่งในเมียมันจะมาโลกต่ำ
โอ้ย
ว่ามันแพ้
เอา
กูยืมสุดลูก
มันบ่เป็นช่วงตลกได้ผู้เจ้าก็ขึ้นมาเบิดแล้วช่วง
จะได้มาเป็นชนตลก
มันบ่เป็นช่วงตลก
ทางหน้าหัวหน้าตลกออกแล้วขอออกมาเลยตัว
ผู้ใดว่า
อันหัวหน้าโนกว่าหัวหน้าตลกออกแล้วไปแม่
บ่แมน เป็นหัวหน้าตลกออกแล้ว
หัวหน้าตลกออกแล้ว
หัวหน้าตลก
เออ
คอยถึงหัวหน้าตลก
จ้า
ที่เป็นผู้นั้นตัวเนาะ
เอ้า เอียงก่อน
เจ้าคือจ่าฝูง
มาค้ามาปั่นแมงวันแท้
ลิง
สิมาบามาเป็นหัวหน้าตลกนี่ เอาเอาด้วย
เดี๋ยว
ไว้ก็จะเป็นตีให้เมียเต้นดีเนาะ
มึงยาเด้อมึงยาเด้อกูบ่สอนไหวน้ำอีกดิ
กูว่าแม่นกูใส่ผมท้องงามแล้วอีปอบใส่ผมเขียว
กูสอนมันไหวน้ำ
เป็นหยังน่ะผู้ยิ่งตีนี่
นิทากัน
มันไหวน้ำบ่เป็นกูเลยสอนไหวน้ำ ไหวน้ำมาจับจับแขนกูจับแขนมามันมากอดกูแหม่ เออ นี่เลย ไม่อยู่กับปากกูคนบ่รู้ว่าสู้เว้าหยังกัน
ว่ามัน สอนมันว่ายน้ำมาท่านเก่ง
มันไหวน้ำบ่เป็นมันย่านน้ำ
เอ้ยเบิ่งจังหวะโดดน้ำนี่
มันมันย่านน้ำบัดนี้ฉันก็เลยมันจับแขนแล้วมันก็ตีขาตีไปมันได้พ่อติดไตน้ำมากอดฉันแหม่ เออ
เขา ไอ้แพ้ ไอ้
ไอ้แม่มึงตี
ใหญ่
มึง
โอ้ยใหญ่หูจักบ่มันไว้ว่ายน้ำแล้วไปกอดกอดข้อแล้วหูจักไปเฮ็ดจังไดบัด มันกระแทงเข่าต่อเลยใส่น้ำนั่นไปเห็นอยู่มือนั่น
เจ้าว่าสอนมันโดดน้ำเว้ย
เฮ็ดจังได
โดดต้อมน้ำแตกจ้า
น้ำแตก
โอ้
บ่แม่น
เขาโดดน้ำแตกแล้วเป็น ขั้นหยิดหยิด
น้ำในสาแหม่
เอาบ่
ไม่ไปใส่เบิดสู
มีทำนี
มันมีหกตัวแต่ใด
ศิลปินมันหลาย
เออ
ปีหนาออก อีพี่หนาออกผู้หนึ่ง
เอาออกผู้หนึ่ง
ปีนาบอสเฮ็ดทั้งสี่
เฮ็ดจังไดครับ
เอาไม้แขนออกมาคือไม้หิวนี่
ได้ยินน้ำกันเบิดติ
ดังดีดิ
เฮ็ดคือเจ๊กเป็น
มานี่ขอบคุณยาสีฟันค่ะ
จ้า
เออ
เดี๋ยวที่ฟันข้อเกติ
เอาอีกแล้วโฆษณายาสีฟัน
ของเอิญตะนั่น
เอาเจ้าล็อกโฆษณายาสีฟันให้ข่อยได้ข่อยเสื้อว่าเจ้าสิบ่แกงข่อยเสื้อว่าเจ้าสิบ่ขายข่อยเจ้าข่อยเสื้อว่าอย่าเจ้าสิโฆษณายาสีฟันข่อยได้ดีบักคักเลย
มีกองซุ่มบ่มานี่
มื้อนี้บ่มีกองซุ่มครับ
เออ
แม่งเจ้าอยากได้กองซุ่มติไล่หนาซะ
บ่เขามีแต่กองซุ่ม
ฮะ
กองหลังรถข่อยมันตากฝนมันซุ่มอยู่แล้ว
อันนั้นกองซุ่ม
กล้องเปียกดอกนั่น
อันนั้นกองเปียก
อืม
ยาสีฟันนี่ยังก่อนมานี่
ยาสีฟันสปอร์ตไลท์
บ่แม่น
ฟ้าอะไร
โอ้
บ่อีเดียว
เอา
ให้มันโชว์ติ
เนี่ยเอาไม่อยากขึ้นรุ่นแรงแต่ไม่ใช่ซี่แม่
ผมแม่มันหยังกวนท่องท่องแดงพัดลม
ซุ่มซุ่มมันแตกออกจากเคียงพัดลมแล้ว
อีพี่มาหัน
จ้า
สีเบ้าโฆษณาให้เจ้า
เออ
เขากับญาติเบ้า
เออ
อีพี่นี่โอ้ยอีนี่พิทยานเด้อสู
เรื่องยาสีฟันต้องเกี่ยวกับปากมันวะ
เออ
อีพี่นี่บอเสียงกันแล้ว
เบ้าโฆษณายาสีฟันเพิ่น
ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันฟาไลท์นะคะ แปรงที่ปากหอมฮอตดากนะคะ
น้ำลายฟงใช่ไหมนะ
มึงกระเบ้าเชิญชวน
อ่ะ
การโฆษณาสินค้าต้องเอ่อเชิญชวนสรรพคุณอะไรเป็นยังไงใช้ยังไงใช้แล้วเป็นยังไง
เชิญชวน เออให้คนอยากซื้อไหม
ยาสีฟันนะคะฟันนะคะแปรงที่ปากหอมต้องโอ้ยอีเป็ดมึงไอ้เนาะใครจะไปซื้อมึงใส่อยูหัน
อ๋อต้องเชิญชวนใช่ไหมคะ
ใช่ผู้เชิญชวนนักศึกษาอะไรนี่
ค่ะยาสีฟันนะคะอ่าฟาไลท์อ่าแปรงแปรงดีค่ะหอมสดชื่น
โฆษณายาสีฟันไม่ได้โฆษณาแปลง
มันกะสิค่อยเป็นไปละแม่เนาะ
โอ้ยเนาะเศร้าเลี้ยนซะไปนี่ไปทั้งระจางของเขาผมเคยดูมาตั้งเดีย
เรียนหนังสืออยู่ดีๆก็ได้ไปเทศทางลาดยาง
นี่อันนี้รุ่นน้อง รุ่นพี่
ค่อยนี่
เออเอารุ่นพี่
เอาดูเอาดู
ค่อยนี่ใส่แล้วได้ไปอีพี่หนึ่งได้เครื่องหลอด
ได้เป็นจังไดเนี่ยแย่
เพิ่นใส่แล้วบ่เบิด ดีใช้แล้วปากสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น
เออ
แต่ว่าใส่แล้วย่าวปาก
เอาก็บางสัตว์
ปากยาว
เอาก็บางสัตว์
ปากเงี้ย
เจ้าจังไหน
มันเป็นเหมือนยังไงอ่ะ เหมือนไปอ่าลงตมแล้วขึ้นมาแล้วล้างไม่รอดมันยาว
ห้าวปากหรือเปล่า
เออ
โอ้ห้าวปากกันมั้งยาวปากโอ้ว่าจะ
ถ้าจะพูดจะพูดว่าร้าวร้าว
เออร้าวปาก
เออร้าวปาก
อ๋อ
ภาษาบ้านเฮาเรียกหัด
เออ
ได้ขายบ่เนาะยาสีฟันข่อยเนาะ
อ่ะวันนี้อาจารย์นรตรีก็ต้องเล่นร้าวร้าวเฮาเฮา
อันนี้พวกบอกน้อยสิตีนี่
ฮะ
เนี่ย
ผัวผู้น้อยบ่
พวกน้อยสิ
อันนี้บักที่เจ็ดสิบหก
ชิกมึงก็
หมายถึงไผ่
ผัวเจ้า
ฮะ
บักที่เจ็ดสิบหก
อุ้ยผู้ใดสิมาเอาจิ้งหรีดมาเป็นผัว
โอ้ยกะยอดจะว่าแต่จักสี่ล่ะเจ้าได้เขาสุคนอยู่หันน่ะ
บอ
อันนี้พ่อแม่นติ
บอแมนบอแมน
ให้ข่อยได้
ชิก
เขา
ยังก่อน
เขาเรียกตีลูก
ให้ข่อยได้เสร็จกัน
เออเอาแม่
เอาละ
น้องกูได้นั่นน้องชายกู
มึงอย่าไปเอามัน
หวัดดีแม่ป้า
กูสิบอก
อิหยัง
มึงอย่าไปเอามัน
ไปยัง
เอาพอมัน
ผู้ใดไปเยอะๆวะ
เออไอ้เยอะพี่พี่พี่
อีหลีตีเอ็น
อยาวาเด้อ
เป็นหยัง
ซ้ำขวดเอ็มร้อยดิ
เอียงต้องกว่าเรียบร้อย
พอเยอะเลยลูกไส้นี่แห้งคักนี่
เออ
เขาเห็นวันปลาช่อนโด
บุ้ย
เอียงปลาช่อนโด
ปลาชะโด
เอียงปลาช่อนโด
ปลาชะโด
ปลาชะโดเซิ่งปลาคอ
โอ้เลยเป็นปลาช่อนโด
ปลาช่อนโด
โอ้แสดงว่ามันโล่งหัวมันเถอะ
ล่องหัวพูดน้อยๆล่องหัว
เออ
ดากว่ามีซีนพ่อหีบ
เออ
ทั้งนานี่
เออ
วันปั่นเขากีพ่อใช่พุ่น
เดี๋ยว
เฮ็ดไหนตาความเนาะ
ไปนอนเฮียนกูแล้วเออ
เอ้า
แม่ก็ยังจังสั่น
บ๊ายบาย
เอาก็สิบายบาย
ประพาน
เอา
เป็นไงเดี๋ยวนี้
สิวางสั่น
มาเปิดให้เขาเบิ่งดูสังหายสงสัยจัง มา
บากแพ้เดี๋ยวเมียมึงก็ด่า
ด่าไปหยังหาผัวให้เมียไหม
โอ้เอา
มันจะมาด่าอีหยัง
แบบใด
หาผัวเมีย
เจ้าเข้าใจว่าไม่ใช่ซีตอนเนี่ยอยู่ในห้องสามคนผู้เดียวเนี่ย
พี่ซี
ร่วมมึงเป็นซี
พี่ซีตอนเนี้ยมันหาผัวให้เมีย
เออ
เพราะมันเวลาไปเบิงหมอลำเมียก็หา หาเมียให้ผัว
กูหูแล้ว
ไปหยัง
เป็นหยังอีนี่เนี่ยจังนี้จากนี้
ไปหยัง
ถ้าปวดหัวแล้วว่า
ปวดหัวเรื่องไหน
จักว่าเอียงมันลุกจุกจักแล้วก็พลิกกันแล้วก็เอากัน
เออ
มันบ่แม่น
ให้มึงตายบ่แพ้ให้มึงตายบ่
อันแล้วนี่เราป่วยท่าน
ว่าได้ป่วยเลยมันป่วยมันตั้งแต่เกิดมา
เราป่วยเขาเอาเราป่วยข่อยครับไปยัยหนูพาเราไปหาหมอเอารถข่อยไปข่อย
เออเอออันนี้แมนแมนแมน
ข่อยพามาได้แล้วตายซะรถข่อยก็ยังก็อยากจะเล่นออก
เราบ่ได้ป่วย
แล้วไปยัง
เราสุด
ซ้ำนี่กะเล่นเนาะ
จ้ะ
อีนี่มันคือลูกง้อออกมาตายแหม
เออที่กินก่อนใจน้ำบีบีกี้ผุนนี่
บอก
บ่
เออ
มึงอีไปกี่มึงมาบ่
เออ
คือจังมูลูกง้อออกมาละตายทั้งนอกแหม
ซุ่มบ่อันซุ่มบ่อันนั้นซุ่มบ่ถ่วน
ผมไม่อยากมาขึ้นเสียนก๋วยเตี๋ยวมันยัง
สุดอีหยังบัดนี้
เอ้าสุดลูก
ลูกไหน
ลูกติดเมียกูนี่แหละ
โอ้
ตายตาย
มันสิว่าเป็นสาวคือเขาเขาก็เลยใส่สูทนั้นเป็นสาวคือเขา
กูเสียดายพาลูกไม่เด้ มันอาจสิมาอยู่โตอีหาเนาะ
จะเป็นกู
น่าสิเป็นไล่ขี้โกไล่หยังไปจังสัน
ไปอยู่น้ำหัวหนานุ่งคนดอกนี่แต่คนกัดผด
ไว้นี่มันกับเบิ้งซอกผมมึงเนี่ยเอา
มึงแน่หนากูมึงสิว่ากูอีกตีแพ้
ปอบมึง
มันสิเรื่องมาอยู่ช่วงนี้คือเป็นช่วง
เออ
พักเบรกพักเบรกครับ
ช่วงพักเบรกให้แดนเซอร์เขาอ่อนถ้ายางบักตอยเสนาเขา
ยังก่อถ้ายังก่อ
ยางบักตอย
เอาก็ว่ายางบักตอย
มันยางมันออกแล้วเริ่มเริ่มแล้วอากาศครบเอาแน่จะหน่อยยังเปิดรับสมัครแดนเซอร์อีกอยู่
เปิดรับสมัครครับ
เออบอกเพื่อนได้ว่า
ที่พัก
แดนเซอร์เด้อแดนแดน
บอกคุณสมบัติแดนเซอร์ได้เอาที่จะมาสมัคร
มึงเป็นผัวแดนเซอร์
แดนเซอร์เด้อขันสิมา
เออ
ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป
เออเอาขึ้นสูงแถร้อยหกสิบห้าป่ะได้ตี
บ่บ่ร้อยหกสิบ
บ่ร้อยหกสิบห้าซะ
เอาคอรอคอรอคืออีอ่ามมามันหลอดงามขาไว้ร้อยเจ็ดสิบแต่ว่ามือนี่มาแล้วผู้หนึ่งมืออื่นกูจะถมนิเทศมันอยู่มืออื่น
ปฐมนิเทศจังไหน
เขาปฐมเบิดวงสิปฐมผู้เดียวจัง
เอามันไปสมัครผู้เดียวกับปฐมผู้เดียวตัวนั้นแต่ว่าบอกพี่น้องผู้ใดมีลูกมีหลานฝากบอกนะคะ
เออ
ไปวงอื่นนะอย่ามาหนีนะ
คือวางสั้นอยู่นี่ตีสบายมองยูฟี่
แมน
ไปกินต้มไก่บ้านซุมือ
แมนมองยูฟี่อาหารการกินก็ดี
เออ
เสียอย่างเดียว
ไม่อย่าง
ว่าไหนขี่ที่วะเสียกูนี่เจ้าเสียกูนี่กูอยู่ก่อนอันหัวหน้านกหัวหน้าตั้มเนี่ยคือธรรมดาทั่วไปแต่มายีนูนกเป็นคนขี่ที่
เอาเจ้าเอาอย่างเจ้าคือว่าให้เกียรติแล้วแน่แล้วยืนอยู่นี่เม
กันกูว่า
เพิ่นประหยัด
บ่แม่น
ฉันนี่บอกขี้ที่
เจ้าขี่ที่
เจ้าจะหาว่าจัง
กูบ่มีเงินแหม
กับมันบ่เกี่ยวกับเงินกูไม่ได้เว้าเรื่องเงิน
เบ้าเรื่องหยัง
ผัวหลายๆก็มาแบ่งลูกน้อง
ยุ่ใส่
ขี่ที่ผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแต่คนมีแต่มึงพาคนบอกคนว่ากูไปทัวร์เด้ว่ากู
คนเลยคนเลยเสียว่าเรามีผัวหลาย
แม่นั่นล่ะพี่ซีมันใส่หลายหนูดี
แก้ข้าวเนี่ยอันหัว
ดี เออนั่นล่ะ
แก้ข้าวเนี่ยเจ้า
พี่น้องครับหนูบ่มีตอนนี้เป็นคน
พี่น้องแต่มีหลาย
นี่
เป็นคนฮักเดียวใจเดียวฮักลูกฮักผัว
ค่ะ
ฮักลูกฮักผัวก็คือได้ผัวลูกติดไหมแล้วก็เลี้ยงก็แล้วก็เลี้ยงลูกมีความสุขแล้วสมมือนี่เป็นคนแบบ
ฝนตกเดี๋ยวนี้ฟ้าผ่าตายหมด
กูบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยวเลยกูบ่เกี่ยวในฐานะที่กูโสดนี่กูบ่เกี่ยว
ยักษ์ว่าโสด
โสด
ผู้ใดไปบาดแพ้วเผาน้ำเจ้า
เว้าน้องเขาในอาทิตย์
ผู้ใดไปบาดแพ้วผู้ใดไปบาดแพ้วเผาน้ำเจ้า
อีโบด
ผู้ใดอีโบด
อีโบดลูกสาวข่อยแหม่
บ่เป็นอีโบดบ่เป็นอีโบดอีโบดข่อยหัวจักหนามันอยู่หนาคือจะมันอมอ้อยอยู่บ่เศร้าเด้ออีโบดอ่ะพูดไปผู้ใดเอา
น้องเจ้าแม่แม่
ตอนนั้นข่อยกินเหล้าข่อยมันเทเหล้าให้ข่อยอยู่มื้อนั้นน่ะ
นี่นี่
มันผู้ดีผู้ดีดอก
น่าแม่นแล้วบัดนี้
ผู้ใดอ่ะ
มันมีทั้งอีโบดอีบ่อย
อย่าไปบัดนี้
เอาเฝ้าไป
แม่มาแก้ข่าวก่อน
กูจื้อว่าได้สูจะ
เออมาถามมาถาม
ผู้ใดก็อย่าไปเงือดเถาะ
เป็นหยัง
เซิ่งบ่ถึง
เอาก็มาจาก
คือว่าซึ่งมาถึง
หูมัน
กี้
หูมันอยู่เลิกโพด
บ่แม่นดิ
ตั้งแต่เนื้อดากไปหาหูนี่มันสี่เมตรผุนเนาะ
เวลาย่ายเจ้าเห็นภาพไม่ในกระไร
ว่าได้ใส่ไม่สาวบอก
มันสิได้ได้นอกกล้วย
ก็มา
นั่งนอกกล้วย
เจ้าเจ้าเจ้าคือเป็นผู้ชำช่องเรืองสีครับแต่คอยถามเลยอีหลีเลยกันวันบอก
ผู้ใดช่ำช่อง
ไม่เอ็น
พระจำท้องสิได้เมียหลายสิ
ผู้ใดได้เมีย
เอาเจ้าเมียเจจิต
มันยังเอ็นในเมียติสัว
เมีย
เป็นน้ำเปิงตัว
เมียซะนี่แล้วล่ะ
บอ
ไอ้กูเบาบ่ไอ้กูเบาบ่
มันมีเรื่องเราก็จะได้เมียนั่น
เออเป็นได้ไหน
ญาติกิบกบซ่า
ฮะ
นี่กิบปักผมสิโน่นไปสิ
เออ
เออ
ผู้ใดญาติได้ก่อนได้เป็นลับคอยเอาพระท่านเขาก็ได้เด็ดเซิ่งเขา
ซ้ำเนี่ย
เซิ่งกับเทิงใส่สนยองเซิ่ง
โอ้ยจะอีหยังเนาะสูโอ้ยกูละเมียแล้วก็เทยบุรี
จักจัก
เป็นห้องครูบาอาจารย์
เออ
แกแรกไอ้ท่านี่
เฮ็ดท่าไหนเฮ็ดท่าไหนสันเมมันจังถือเฮ็ดท่าไหน
เมียบ่เคย
นี่
เอา
เด็กหน่อยเด็กหน่อยก็ถ่ายโดนแล้วเอาขอบคุณค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์ยาสีฟันนะคะฟาไลนะคะพี่น้องขาฟันสะอาดขาวแล้วแต่ที่จะแปรงนะคะ
ยาสีฟันฟาไล
ใส่ดี ดี
เอามาน่ะ
ใส่ ดีดี
ครับ
บอดเพิ่นบ่ร้องเพลงบ่ค่ะมื้อนี้
เอาลองกันดิเวนตี
เอาเพิ่นร้องอีกเด้แม่เพิ่นร้องเพลงเสียงดีดี
โอ้ยอย่าบอกหลาย
บ่จางจักเม็ด
ให้มึงตายบ่
บ่ตายละ
จักบ้านร้องเพลงอีหยังดอกข่อยกับบ่ฮู้จักซื้อเพลงหัวหน้ากัน
เอามูเจ้าสิออกตลกอีกมันบ่อีกช่วงหนึ่งของมูเจ้า
ว่าตัวตัวสิเมียเลยเด้นี่
อุ้ยเมื่อไรบ่ได้เด้ขอยบ่ได้จ่ายเงินเด้
แม่
คันเล่นคันขึ้นช่วงเดียวขอยบ่จ่ายเงิน
บ่เป็นหยังก็ถอดล้ออะไรรถบ้านละสองร้อย
ปาดรออะไรรถบัส
บักแพ้มาของฝากแล้วแม่งมาสั่นเนาะ
อีหยัง
ล้อรถไรล้ออะไรรถบัส
เจ้าไปเบิ่งไปหยังมีจักล้อบ่ล้ออะไรบ่มีจักล้อได้ไหม
มึงก็เป็นวันละติ
มันบ่มีแต่มือซื้อมาพุ่นคันล้อคันยางแตกก็คือจอดอยู่หั่นเลยเนี่ย
รถบัสรถบัสรถบัสแอร์ย่างดีด้วยน่ะ
กันนั่นล่ะเราบ่ได้ซื้อรถห้างเพียงแต่ว่ามือไปรับรถนั่นได้ถางปลาออกเข้าใจบ่คือหญ้ามันคุ้มหมดแล้ว
เอารถบัสผีสิงแต่ว่าอยู่นี่
บ่รถบัสหญ้าคุ้ม
บักฮา
เน่เน่รถบัสหญ้าคุ้มมันบ่นมตุ่มติ
โอ้
โอ้
คนละคุ้ม
เอ็น
เอาเตะกูกะคักโลด
เอ็น
กูลืมลึงละล่ะ
เอ็น มึงไปเลยกับบักนกซะไป
ซุ่มหมุกสามสลึง
เออ เอ้าหัวหน้าร้องต่อตี
ครับมุจะไปพักกันก็ได้
เอาเพิ่นยังสิร้องอีกอยู่บ่
เอาอุ้ย
เอาช่วงเพื่อนแหม
เออ มุเจ้ามาแจมข่อยซื้อๆดิ
ตี
ช่วงที่ข่อยสิขอบ
ในสคริปต์เขาก็บอกว่า อย่าเสนอหน้าวงเลยเป็นน้ำเนยบ่เป็นหัวหน้าโน่เลยออกออกออกไม่ใช่อยากออกอยากออกออกมาหาพ่อหาแม่มึงอย่าง
ยันว่าคุ้มค่า
ผู้ใดบอกออกแต่ผู้ใดไม่ใช่แพ้ตัวบ้านนั่น
เออ
ตลกบอกออกช่วงนี้แล้วมาจ่ายเงิน
ก็เรามาใจายอีหลีเนาะ
นั่น
พี่ซี
จ้า
หนูอยากให้มุเจ้ามาดูดูๆอยู่ดอกตลกวงนี่ขี้ข้านยี่หลี เจ้าเสียบ่ว่า
เป็นจังไหน
ออกออกอีกอะไรเพลงต่อไปออกอีกแจ้งตัวลูกเพลงชุด
อีหลี
จ้าจ้า
หนูคือว่าอุ้ยดีอีหลีมุเจ้ามาเนี่ยหนูขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพี่ซี
บ่แม่นดอก
เพราะว่าตลกวงนี่ขี้ข้านบ่มีดอกเด้อว่าสิยากออกมาจังเสียน้ำมุเจ้าเนี่ยบ่เคยมีจักเทีย
แม่นบ่
จักข่อยอยู่นี่บ่มีเนาะเจเนาะอีหลี
แม่นครับ
บ่มี
มันมีสาเหตุอยู่มันมีสาเหตุอยู่
สาเหตุว่า
มุกข่อยได้สี่พันเขาได้เจ็ดร้อย
แป๊ดได้สี่พันอีหลีเตีย
เออ
จะจะหาบอกไปทั่วหลาย
ค่าตัวนี่สามพัน
ค่าตัวสามพัน
พันหนึ่ง
แป๊ดข่อยรู้แล้วไม่ใช่สี่เป็นหยังแล้วคืออยากได้สุดเจ้าแม่
เป็นหยัง
ข้าเจ้าข่อยอยู่เจ้าข่อยกัดแต่เล่าแล้วเถียงบ่สู่เจ้าข่อย แล้ววันนี้ข่อยกลายเป็นแต่ให้สุดเจ้าแม่อยู่ดอกบานนี่เจ้าข่อยได้เจ็ดร้อยขึ้นจากเจ้าบ้านหั่นล่ะ
จะเอาเลี้ยงค่าตัว
ไม่หยัง
มันสิมาคนหลายขโมยมาเร็ว
ผู้ใดบอกเอาค่าตัวมาเปิดเผยได้ที่แจ้งเนาะ
โอ้ยแต่กูได้ขึ้นละเมินกูยังบ่ปากเว้ย